สถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์
สวัสดีค่ะ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน นายจ้าง ลูกจ้าง เจ้าของสถานประกอบการ และพี่น้องอาสาสมัครแรงงานทุกท่านค่ะ พบกับสถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์ ดิฉันนางสาวพรณิชาหว่างอากาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการรายงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สุชาติชมกลิ่น เผยผลพวงมาตรการช่วงโควิด ส่งผล GDP ไทยโตว่างงานต่ำสุดในโลก
เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยถึงกรณีที่ IMF หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ได้ออกรายงานคาดการณ์ GDP ของปีคริสตศักราช 2023 ของประเทศต่างๆทั่วโลก ปรากฏว่า IMF คาดการณ์ว่าประเทศไทยเศรษฐกิจจะเติบโต GDP เป็นบวกจาก 2.8 เป็น 3.7 ซึ่งในเอเชียมีเพียงประเทศไทยและจีน ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 3.2 เป็น 4.4 เท่านั้น โดยเป็นผลมาจากการเปิดประเทศ ทำให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามา รวมถึงการลงทุนขนาดใหญ่ที่รัฐบาลได้ไปเจรจาไว้ โดยเฉพาะพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC และเสถียรภาพทางการคลังของประเทศด้วย นายสุชาติกล่าวว่า สิ่งที่น่ายินดีอีกอย่างคือ ไทยเป็นประเทศที่มีอัตราการว่างงานต่ำที่สุดในโลก แม้ในปีที่แล้วช่วงพีคของโควิด-19 ก็มีคนว่างงานเพียงร้อยละ 1.5 ส่วนปีนี้ลดลงมาเหลือร้อยละ 1.0 เป็นอันดับหนึ่งของโลก และคาดว่าปีหน้าไทยยังคงครองแชมป์อัตราว่างงานต่ำที่สุดของโลกได้อีก ที่ร้อยละ 1.0 จากรายงานดังกล่าวถือเป็นผลพวงจากการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของรัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่รักษาการจ้างงานและดูแลภาคแรงงานให้เข้มแข็งในช่วงสถานการณ์โควิด-19 อาทิ โครงการส่งเสริมและยกระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME เพื่อลดปัญหาการว่างงาน โครงการ Factory Sandbox บนฐานแนวคิดเศรษฐศาสตร์และสาธารณสุข การเปิดจุดตรวจโควิด-19 แบบประจำจุด และตรวจเชิงรุกในโรงงานเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกจ้าง ให้ภาคเอกชนยังคงดำเนินธุรกิจต่อไปได้ รวมถึงสนับสนุนวัคซีนให้แก่ผู้ใช้แรงงานและจัดหาโรงพยาบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวต่อว่า ผลสัมฤทธิ์จากโครงการดังกล่าว ทำให้โรงงานไม่มีการปิดตัวลง ภาคการผลิตส่งออกสูงสุดในรอบ 30 ปี ที่สำคัญทำให้ดึงดูดนักลงทุนชาวต่างชาติ ประกอบกับมีนักลงทุนเชื่อมั่นในนโยบายของรัฐบาลไทย ที่ดูแลผู้ประกอบการไทยและต่างชาติอย่างเท่าเทียม ทำให้บริษัทสนใจเข้ามาเปิดตลาดใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา
และทั้งหมดนี้นะคะ คือข่าวสารแรงงานจากสถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์ โดยสำนักงานเเรงานจังหวัดนครสวรรค์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ